แล้วก็ให้เธอ
อ๋อเห็นละเห็นงานมันละ
หรือจะลองตรงนี้หรือตรงไหน หลอดอีกหลอดนึงตรงนี้ อันนี้หลอดมันเสียหรือไม่เสียตอนนี้ ที่จะเอาอีกหลอดนึงให้เธออันนั้น
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็น
เออพี่ไม่ได้เอา บ่อยหรอกดูดิ ตรงนี้นี่ อันนี้มันเสียหรือไม่เสีย อันนี้มันพังหรือไม่พัง หลอดมันพังไหมเธอ หลอดพังไหม หลอดมันพัง
โอ้ยพังหัวหัวหักแล้ว
โรตีชาชักที่ขึ้นชื่อจากสุดเขตแดนใต้ชวนมาช็อปชวนมาช็อปกับสินค้าโอท็อปและ เอส เอ็ม อี ของดีจากทั่วทุกภาคเสื้อผ้าแฟชั่นทันสมัย gift shop เครื่องประดับอัญมณีน้ำพริกพลอยสมุนไพรผ้าไหมพันปีของกินของใช้ของฝากมากมายอย่าลืม มหกรรมของดีชายแดนใต้โอท็อปทั่วไทยร่วมกัน โรงเรียนเสียงอีสาน
มันพังแล้วใช่ไหม
ราชธานี ชวนมาชิมอิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดอาหารใต้ปูปลา
มันเกิดจากอะไร บอก เออ ถ้างั้น ไม่มีหลอดหลอดหมดแล้ว
อืมพอจบ ไม่มีหลอดก็จบ
ไม่มีหลอด
จบใน กิจกรรมวันนี้เนาะอืม อันนี้เป็นครอบครัวนะคะ แมกเนติกนะคะน้ำแมกเนติกแล้วก็ ไอ ที เอส นะคะแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ของเราเนาะอ่าเป็นทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะ อ่าเป็นครอบครัว ที่อยู่ในโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีด้วยแล้วก็ เนี่ยสองจุดนะคะมาเปลี่ยนเปลี่ยนไฟให้นะคะ เป็น ครอบครัวของเราเนาะ ทำความดีนะขยายความดีไปด้วยกันนะคะทั้งน้ำแมกเนติกแล้วก็แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะคะบ้านน้องซิกแซกเนาะ วันวิภาจันทมาศนะคะอ่านี่เห็นไหมฮะตรงนี้เป็นเครื่องเอ่อเราว่าน่าจะหลายปีแล้วนะนะ กี่ปีแล้วนะแซก สามสี่ปีไหมวะถึงไหมวะ
นะ
ฮะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ประมาณสักสองปีเลย
เออสองสามปี เอ่อเป็นเป็นอ่าเป็นโครงการรวมพลังความดีเฟสเฟสที่หนึ่งนะ ตัวตัวอาบนะคะนี่ก็อยู่ตรงนี้ตรงมุมนี้เอามืดเลย มองไม่เห็นเลยเปิดไฟนิดนึง <laughs> ไม่ได้เปิดไฟนะ เห็นไหมฮะนี่อันนี้ก็เป็น ตัวอาบนะคะ เป็นเป็นเขาน้องเขาอยู่ในเฟสเฟสที่หนึ่งนะคะ เฟสที่หนึ่งซึ่งซึ่งจบไปแล้วนะตอนนี้เราอยู่เฟสที่สองกันเนาะ อ่านี่ กำลัง แบ่งปันน้ำเมติกให้กับญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านที่นี่นะคะแล้วก็ สุขภาพน้องก็ดีขึ้นนะเห็นไหมเห็นขวดเล็กๆเห็นนะเห็นนะ ตรงนี้เห็นขวดเล็กๆนะคะแล้วก็มีถังด้วยนะคะ คือ คือน้ำ น้ำเมติกตัวนี้นี่จะเป็น อ่า เป็นน้ำที่มีคุณค่านะสะอาดมีแร่ธาตุโมเลกุลเล็กประจุลบออกซิเจนสูง แล้วก็มีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆนะคะตามที่ ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดนะคะ นะก็น้องก็มาเปลี่ยนวันนี้ถอดถอดตัวนี้ออกนะหัวออกนะคะแล้วก็ตัวตัวนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนหัวไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้แจ๊ดทำให้แล้วนะคะ ประชุมร่วมกันนะช่วงเช้านะคะ ก็มาทานข้าวร่วมกันมาทานข้าวร่วมกันเสร็จแล้วก็แวะมา พี่น้องออนก็แวะมา ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่เปลี่ยนนะคะ น้องออนก็แวะมา มามาทานมาแต่งหน้านะคะแต่งหน้านิดนึงนะคะ
แจ๊คไหนวะ
ก่อนที่จะไปเคหะแจ๊ดอยู่นี่แจ๊ดมาดูเรื่องน้ำนี่แจ๊ดมาดูช่วยยกน้ำหน่อยนะ
เราไปให้บ้านอาพี่
แจ๊ดช่วยหน่อย
เออไปรอตรงนั้นแหละ
ค่ะ เราอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเออเอากลิ้งไปนะ
เอาตรงหน้าบ้าน
อันนี้ปกติน้องจะจะทำแบบนี้ไม่ได้นะจะจะยกของหนักๆแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ต้องต้องขอบคุณน้ำเมเนติกนะคะนี่เป็นพลังนะพลังแห่งความรักเนาะอันนี้คุณเป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่ที่น้องออนก็เคยได้เห็น ท่านนะคะตอนท่านมีชีวิตอยู่นะคะอันนี้เป็นบรรดาบรรพบุรุษนะคะ
ก็เอาไปให้แก แล้วแกก็มาเอายา
ของเขาแล้วก็อันนี้เป็นคุณแม่นะคะคุณแม่ของน้องซิกแซกนะคะแม่คำพาเนาะ
บ้านอาพี่
ก็อันนี้ก็เป็น ค่ะ ก็แวะเนาะอันนี้ทอน
เพราะว่าบ้านสว่างแล้ว
ได้อ่าได้เงินคืนแล้วบ้านสว่างด้วยนะก็ได้ได้คนช่วยอ่ายกน้ำนะคะยกน้ำไปให้
ไหนสั่งของมาอีกแล้ว
ไปให้เขาด้วยนะคะญาติญาติของ ญาติของค่ะญาติของซิกแซกที่อยู่ข้างๆนะคะ
ค่ะ ของใคร
ซึ่งอ่าค่ะตรงนี้นะคะ
อ๋อ
อนุญาตตรงนั้นนะคะ
โอเค
แจ๊ดก็
โทรหาเขายังคะ
ยกน้ำนะคะ ยกน้ำให้ญาตินะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เปิดได้ไหม
ไม่เอา
อ๋อเขาล็อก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 
เอาไว้เอาไว้ให้แกแกเอาแก แกเปิดแอร์นอน
อ๋ออ่าก็เปิดแอร์เนาะอันนี้ก็ได้ของขวัญเรียบร้อยแล้วนะพวกเราก็ เสร็จเสร็จภารกิจตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็จะเดินทางนะคะอ่านี่แน่นี่ได้นี่ได้เอาเอายกยกให้ยกให้ค่ะ
สั่งของ ฮะ
จะเอาเราเปิดมาเปิดประตูมาขอบใจ
เพราะว่าแกเปิดแอร์
เราเราเออเราเปิดแอร์นะ
แอร์นอนเพราะมันร้อน
อ่า
สงสัย
ค่ะ
อาผู้ชายนอนมั้งแกก็เลยเปิด
เออน้องนั้นนะผู้หญิงอ่านะผู้หญิงก็เลยเปิดประตูให้
อาผู้หญิงแกก็เลยอยู่ข้างนอก
ค่ะ อันนี้ก็ เป็น ความดีเนาะ เป็นเรื่องราวดีๆที่เรา
ก็เหงื่อไหลเหมือนหนูเลย
ก็ขยายนะคะขยายความดีนะตอนนี้นอนก็ขยายความดีของแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะคะแล้วก็ขยายความดีของน้ำมิเนติกนะคะ ขยายความดีของแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นี่ขยายมาแล้ว เข้าปีที่สามนะคะ เข้าปีที่สามแล้วเนาะ ก็ ตั้งแต่ปีสองสองหนึ่งเนาะอืมสองหนึ่งพอถึง
บอกคุณจะอิ่มไหม อะไรทิชชู่
ถึงมีมีนาเนาะมีนาก็
ใช่ไหม จะเอาลงถังขยะ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องลงเอาใส่นู่นเลย
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะจะเอาไว้เช็ดมือเอาไว้เช็ดมือเฉยอืมไม่ได้ไม่ได้เช็ดหน้าอืม
ไม่ทิ้งเหรอ โอ้
ก็เนี่ยค่ะ
มันจะได้เอาทิ้งให้
ด้านหน้านี่ก็เป็นอุบลสัตวแพทย์นะคะ อันนี้คือคือนี่อันนี้คือครอบครัว ไอ ที เอส นะคะ ไอ ที เอส แล้วก็เป็นครอบครัวแมกเนติกด้วยนะคะ อ่าเราเราก็เลย เราก็เลยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะมาจุดนี้ก็มาติดต่อนะอ่าติดต่อเรื่องน้ำแมกเนติกได้นะคะ
ไม่หรอกข้างหน้าที่ทำถ้าสองมันก็อยู่อีกนานตอนนั้น
หก ศูนย์หก
ทำตอนไหน
ถึงหกศูนย์สี่นะคะบ้านหลังนี้แล้วก็ละแวกนี้ญาติเขาหมดเลยนะคะ
ฮะ
นะแล้วก็ด้านหน้านู้นก็ญาติค่ะร้านร้านซ่อมแอร์แล้วก็อุบลสัตวแพทย์นี่ก็กำลังขยายเนาะ
ไม่มีสองหลอดนั้นก็
ทั้งแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส แล้วก็ขยายน้ำแมกเนติกไปด้วยนะคะ ด้านหน้านี่ก็ที่อู่นี่ก็มารับน้ำประจำเนาะ
เธอรู้ไหมหลอดนี้หลอดตรงหน้าบ้านพี่มันตกลงมาเองนั่นแหละ
ก็มีโอกาส เนาะก็จะแวะเยี่ยมเยียนเนาะ
ที่เธอน่ะไม่กิน
แวะเยี่ยมเยียนทีมงานค่ะ
ตกลงมาเองที่นั่นอยู่ในบ้านหล่นมาแต่ไม่หลอดไม่แตก
แล้วก็ขยายความดีของแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส และน้ำแมกเนติกไปด้วยกัน
ตกมาเองเลยตรงมาที่
นะคะ
เข้าบ้าน
เพราะว่าครอบครัวของแมกเนติกนะคะก็คือ
เลยอัตโนมัติเลย
น้ำแมกเนติกของจีนะก็คือ
ใช่หนาบาดเองตัวมากๆไม่รู้ตัว
กลุ่มเดียวกันนะคะ ที่ขยาย ออกไปเป็นแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นั่นเองนะคะเพราะว่าเราบอกว่าสองตัวนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ ก็มีอะไรที่ดีมีประโยชน์เราก็รับเอามาทำร่วมกันนะคะในองค์กรของพวกเราเนาะ เราก็จะพักคลิปนี้นะคะไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่า จะไปติดตั้งนะคะเครื่องลำดับที่ยี่สิบสามนะคะยี่สิบสองค่ะ ที่เอื้ออาทรเคหะนะคะนัดไว้แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนเครื่อง ที่ยี่สิบสามก็ส่งไปถึงจังหวัดชุมพรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอรอการติดตั้งนะคะ อันนั้นก็เป็น สิ่งดีๆนะคะเรื่องของน้ำแมกเนติกนะเราก็แบ่งปันเนาะให้กับพี่น้อง ไอ ที เอส ของเรานั่นเองนะคะดื่มน้ำที่สะอาดมีแร่ธาตุโมเลกุลเล็กนะ
ก็เอาช่างมาทำ
ประจุ ลบออกซิเจนสูงและมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนนะคะด้านหน้าด้านหน้าจะเป็น Godfather นะคะ พวกเราดูก็เฉยๆใช่ไหมข้างนอกนะแต่ข้างในเขาบอกสวยนะน้าออนก็ไม่เคยเข้าไปสักทีนะ Godfather นะขยายให้ดูนิดนึงนะ เนี่ยร้านร้าน Godfather ด้านด้านหน้านะเห็นนะเขาก็ทำแบบเนี้ยนะคะ แต่ เห็นไหมจะมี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 รถนะ เข้าไป อยู่ตรงเนี้ยนะ ก็ พวกเราก็อยู่ในเขตนี้เนาะก็ทำงานนะขยายความดีไปนะคะ ในบริเวณที่เราอยู่เนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมกันแบ่งปันน้ำแมกเนติกแล้วก็
มาสองครึ่งยัง
แบ่งปัน
ไปสองครึ่งแล้ว
แพลตฟอร์มนะความดีของแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวไปติดตั้งเครื่องที่ ยี่สิบสอง ก่อนเนาะค่ะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ไปด้วยกันไหมแซค